การไม่นอกใจคือพื้นฐานของการใช้ชีวิตคู่
เราก็เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ใช้ชีวิตโดยการไม่นอกใจ และเรากับแฟนก็คบกันมา 16 ปีแล้วค่ะ แฟนของเรานั้นก็เป็นผู้ชายทั่วไปที่เห็นผู้หญิงคนอื่นแล้วก็รู้สึก สวย คนนี้น่ารัก มันก็เป็นเรื่องธรรมดาของผู้ชาย ถ้ามองแล้วไม่รู้สึกอะไร อันนี้ก็น่าคิดนะคะ กลับมาเข้าเรื่องของเรากันต่อค่ะ ถึงเขาจะชอบมองผู้หญิง ซึ่งมันก็เป็นนิสัยปกติของผู้ชายทั่วไป แต่แฟนเรานั้นเป็นคนที่ชอบอยู่บ้าน ไม่ว่าจะไปไหนก็จะต้องมีเราไปด้วยตลอด เอาเป็นว่ามีเขาที่ไหนก็ต้องมีเราที่นั่นด้วย อยู่ด้วยกันทั้งผูกพัน ทั้งรักและเข้าใจ เชื่อใจและไว้ใจกัน มีอะไรที่เรารู้สึกไม่สบายใจ เราก็จะคุยกันอยู่เสมอ ต่างคนต่างรับฟังซึ่งกันและกัน ตัวติดกันตลอดเวลาก็ว่าได้ค่ะ และถึงแม้ว่าเราจะออกไปเที่ยวข้างนอก ไปตามที่ต่างๆ เขาเป็นคนที่ชอบมอง แต่เขาเป็นคนที่จะไม่เข้าใกล้ผู้หญิงเลย ไม่ว่าเราจะเที่ยวดึกแค่ไหน ไปกับเพื่อนมากมายเท่าไหร่ เขาก็จะทำแค่นั่งกินอะไรเล็กๆน้อยๆ แล้วก็คอยเรา รอเวลา แล้วก็พาเรากลับบ้าน ถ้าใครที่เจอผู้ชายแบบนี้แล้ว ดูแลรักษาหัวใจเขาไว้ให้ดีๆนะคะ จะมีสักกี่คนที่จะรักเราด้วยใจจริง